ตัวนี้เราจะเป็นโรงครัวที่จะใช้ในอาเซียนเนาะพูดตรงๆนะคะทำอย่างเงี้ยแพงกว่าเยอะว่าหนาวมาก <laughs> ถังดักไขมันนะคะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะจะบอกว่าน้องๆโรงแรมไม่ใช่น้องๆโรงแรมแล้วมันก็เป็นเหมือนโรงแรมเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่บนอาคารเรียนของโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะวันนี้ช่างก็จะเตรียมส่งมอบงานแล้วนะคะวันนี้อยากจะให้ช่างเล่าให้ฟังว่าคร่าวๆอ่ะของเรามีการดำเนินการแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็มีการติดตั้งอะไรบ้างอะคะช่าง
เออมีตั้งเตาติดตั้งน้ำซิงค์
อันนี้คือเป็นชุดเตาแล้วก็ชุดซิงค์เนาะ
ครับ
สำหรับปฏิบัติการได้ทีละรวมทั้งหมดสิบแปดหัวนะคะ
สิบแปดจุดครับ
สิบแปดจุดนะคะแล้วก็วาล์วเรื่องแก๊สเรื่องทางเดินเรื่องความปลอดภัย
ผมมีวาล์วให้ทุกจุดตัวแยกวาล์วให้หมด
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่อง safety นะคะของคนเรียนด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จุดไหนอีกคะช่าง
แล้วข้างนอกผมก็มีวาล์วให้มีเกดู
เราก็วางมาตรฐานความปลอดภัยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้มาตรฐานนี่เทียบกับระดับโรงแรมเลยไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะก็อันนี้นะคะช่างก็มีการมาให้คำแนะนำกับเรานะคะเพราะว่าตัวนี้เราจะเป็นโรงครัวที่จะใช้ในอาเซียนเนาะแล้วก็เราอยากจะรองรับการเรียนการสอนที่มีคุณภาพสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลองสังเกตดูว่าอันนี้ระบบดูดควันอย่างนี้เรียกว่าดูดควันแบบไหนคะช่างเพราะว่าบางคนน่ะมีถามมาว่าทำไมมันถึงไม่ดูดควันแบบหย่อนลงมาเหมือนเหมือนตัวนี้
มันจะเกะกะหรือเปล่า
ใช่
มันจะเกะกะแล้วก็การมองอะไรมันยาก
วัตถุประสงค์ของเราที่จริงๆทำอย่างเงี้ยแพงกว่าเยอะ พูดตรงๆนะคะทำอย่างเงี้ยแพงกว่าเยอะแพงกว่าระบบที่แขวนแขวนลงมาจากข้างบน
เพราะมันซ่อนท่อซ่อนอะไรหมด
อันนี้คือการซ่อนท่อลักษณะการไอเนี้ยควันขึ้นน่ะมันจะเหมือนเหมือนเตาเทปันยากิเนาะ
เหมือนกันครับ
คล้ายๆอารมณ์อย่างนี้ตัวนี้เป็นแผงดูดควันนะคะ ท่อควันเราวางเราวางท่อค่ะเดินระบบเข้าอยู่ด้านข้าง
ครับ
ถูกไหมคะช่าง
ครับ
hood เราเป็นของคูเกอร์
ใช่ครับ
ซึ่งมาตรฐานของคูเกอร์ประมาณไหน
ไอ โอ ครับ
<laughs> คือคูเกอร์เนี่ยจะบอกว่าถ้าคนที่ทำงานอุตสาหกรรมจริงๆอ่ะ
อ่า
จะรู้ราคา <laughs> ว่าหนาวมาก คือปาดกันทีนี่เหงื่อตกนะคะไม่ไม่ไม่ได้ราคาแบบว่าไก่กาปาจิงโกะที่แบบว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำไมไม่เป็นแบบว่ายี่ห้อแบบพื้นฐานทั่วไป คือหนึ่งเตาอุตสาหกรรมอันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นงานอุตสาหกรรมได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
นะคะแล้วระบบเตาของเรานะคะก็ระบบการวางท่อแก๊สของเรานะคะเราก็พยายามทำให้มันดีเท่าที่จะดีได้นะคะแล้วก็ safety ก็จะพยายาม safety เท่าที่จะ safety ที่สุดได้ เราจะเห็นนะคะว่าตรงนี้เป็นการอันนี้คือหัวอะไรนะคะช่าง
ไฟล่อครับ
อันนี้คือไฟล่อนะคะแก๊สจะได้เลเวลไหนอันอันนี้เปิดได้เลยไหมคะ
มันได้เลยครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวช่างจะลองเปิดให้ดูนะคะ
ครับ
เอออันนี้ถือว่าโอเค คือถือว่าแรงแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอย่างนี้สองหัวเตานะคะ ปรับปรับตรงไหนนะคะช่าง
ปรับ
ปรับแรงปรับมากปรับน้อยแก๊สปรับมากปรับน้อย
ครับ
ปรับตรงนี้นะคะอึบอึบอึบ อ่ะอันนี้ได้แก๊สมากแก๊สน้อยนะคะ อันนี้เป็นเหล็กเหล็กเบอร์หนาเลยนะคะ อันนี้ทำความสะอาดยังไงอะคะ
ก็เช็ดธรรมดาครับ
เช็ดธรรมดาทุกวัน
ครับส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยเช็ดกัน
ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเช็ดกัน
เพราะมันไหม้
เพราะว่ามันจะไหม้เรื่อยๆ แต่เหล็กถือว่าหนามากๆนะคะ
ครับเนี่ย มันจะไหม้แบบขาวๆเนี่ย
มันจะไหม้เป็นขาวๆ แต่อายุการใช้งานก็ก็ถือว่านานอยู่ใช่ไหมคะช่าง
ครับได้ครับ
โอเค มาค่ะ เปิดเปิดให้ดูใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะจุดกัน test กัน สิบแปด เตาพร้อมกันนะคะ ว่ามันจะมีความแรงไหมนะคะ แต่อันนี้ถือว่าแรงมากนะคะค่ะอยู่กันที่ถังดักไขมันนะคะ ถังดักไขมันนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าระบบสุขาภิบาลของประเทศไทยอะค่ะ เราจะต้องรู้สึกห่วงใยกับสภาวะแวดล้อมเยอะๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ผลิตขยะในเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยมันจะต้องระวัง step หนึ่งนี่คือทุกวันเราต้องทำความสะอาดแบบไหนนะคะช่าง
คือตะกร้าออกมาเทเทขยะครับ
ตะกร้าออกมาเทขยะนะคะ
ตะกร้าตัวนี้จะเป็น ใส่ ใส่อาหารใส่ขยะ
ค่ะ
แล้วก็ออกไปทิ้ง
ทิ้งทุกวันนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นไขมันที่ลอยขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ต้องตักไปทิ้งทุกวัน
ใช่ครับ
เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารที่มีความห่วงใย ต้องบอกว่ามีความห่วงใยกับสภาวะแวดล้อมประมาณหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ท่อลมนะคะ
แล้วมันจะมีวาล์วปีตัวปรับลมอยู่นั่น
อ๋อ ตัวนั้นเขาเรียกตัวปรับลม
ครับจะปรับลมมากลมน้อยอยู่ที่ตัวนี้
อ๋อ ของแต่ละตัวใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ
เพราะมันหลายจุดไงต้องปรับงั้น
ต้องปรับ อ๋อ
เดี๋ยวดูดดูดตรงนี้แรงเกินไปตรงนู้นค่อยไป
แล้วเราจะต้องดูเลเวลยังไงอะคะว่าอันไหน อันไหนมันแรง อันไหนมันแรงมาก
ก็ต้อง
อันไหนมันแรงน้อย
ก็ต้องดูที่ปากรูว่า ลมเข้ามากเข้าน้อย
อ่าฮะ ก็คือถ้าถ้ารูมันน้อยเกินไปก็คือให้ปรับขึ้นเหรอคะช่าง
ครับ
อันนี้เราเดินไล่เดินรวมกันมาหนึ่งสองสามสี่สี่จุดนะคะ อันนี้ท่อนี่ จะบอกว่าน้องๆโรงแรมไม่ใช่น้องๆโรงแรมแล้วมันก็เป็นเหมือนโรงแรมเองเลยนะคะ <laughs> คือไม่ใช่น้องโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้สังกะสีประมาณเกรดไหนคะ
เบอร์ยี่สิบสองครับ
เบอร์ยี่สิบสองปกติแล้วสังกะสีอันนี้ขอเป็นความรู้หน่อยปกติสังกะสีในการทำท่อลมอ่ะมันควรจะเป็นเบอร์อะไร
ประมาณนี้ครับ
ประมาณเบอร์ยี่สิบสองเนาะ
ครับหนา ศูนย์จุดเจ็ด
หนา ศูนย์จุดเจ็ด
ครับ ศูนย์จุดเจ็ด มิล
ศูนย์จุดเจ็ด มิล ถ้าปกติถ้ามันน้อยกว่านั้นนะคะ
มันก็จะบาง
น้อยกว่านั้นก็จะบางแต่อย่างเงี้ย
บางมันจะสั่นแรงอาจจะมีเสียง
แล้วพวกนี้อายุอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
โอ้นานเหมือนกันครับ
ก็คือครัวอันนึงนี่ประมาณสิบปียี่สิบปีขึ้น
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นนะคะ ถ้าคนที่จับงานอยู่ในงานครัวจริงๆจะรู้ว่าคอสของการทำครัวจริงๆอะถ้าทำเป็นระบบจริงๆอะค่ะ มันมันหนักตรงนี้แหละ มันหนักเรื่องเรื่องการวางระบบเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นท่อแก๊ส อันนี้ท่อแก๊สทำจากเหล็กใช่ไหมคะช่าง
ครับ
อ่าฮะ แล้วก็เป็นการเดินเหล็ก อันนี้เหล็กเบอร์อะไรอะคะช่าง
เบอร์สี่สิบครับ
เบอร์สี่สิบนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยรู้สึกลองสังเกตดูนะคะ เราจะมี pressure ทุกตัว เกวัดทุกตัวนะคะ เกวัดแต่ละตัวบอกอะไรมั่งอะคะ
บอกแรงดันว่าแก๊สมาเท่าไหร่
แล้วแรงดันเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยเวลาเราดู อันนี้อันนี้ใช้ทักษะเดียวกับแก๊สบ้านได้ไหม หรือว่าใช้คนละตัว
ใช่ ตัวเดียวกันครับ
ใช้ตัวเดียวกัน ตัวเกินเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าไม่ปลอดภัย
มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องมันไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ
อ่ะ อ่ะ
ปัญหาอยู่ที่ว่า แก๊สแรงไม่แรง
ค่ะ
ถ้าแก๊สไม่แรงก็ดูเกมอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าฮะ
แล้วเราก็มาไปไปปรับแก๊สข้างล่างถ้า
อ๋อต้องปรับที่หัวจ่ายด้วยนะคะ
ห้อยไปก็
แล้วโอเคค่ะ อันนี้ก็คือการเดินระบบท่อนะคะ เราจะมีเกวัดทุกทุกอันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ พาไปดูพัดลม อันนี้ Quooker นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เบอร์หนึ่งของเบอร์หนึ่งของงานอุตสาหกรรมงานลมไหมคะ
ใช่ครับ
Quooker เป็นเป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้ของประเทศอะไรอะ
ประเทศไทยครับ
อ๋อ แต่ว่าเป็นเป็นงานคุณภาพเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้กำลังเท่าไหร่นะคะ
สี่ห้าพันห้าพัน ซี เอฟ เอ็ม ครับ
ห้าพัน ซี เอฟ เอ็ม อันนี้คือหน่วยวัดลมใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือปล่อยให้มีความปลอดภัยสูงนะคะ
ครับ
ก็พยายามติดให้มันมีมาตรฐานสุดนะคะ
ครับ
ปีหนึ่งต้องดูแลรักษาด้านไหนนะคะ
ก็คือจะลองเปิดดูว่ามันมีน้ำมันไหมสักครึ่งปีก็ได้
อ่าฮะ ถ้ามันทำงานหนักใช่ไหม
ครับ นี่ดูดน้ำมันมามันมัน
คือคือถ้ามันมีน้ำมันก็คือ
มันจะมากองอยู่ข้างล่างแล้วเราเปิดจุกเราจะไหลออกมา
อ่าฮะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณหลังโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่วางถังแก๊สอยู่นะคะ ถังแก๊สเนี่ยก็ลองสังเกตดูว่าถังแก๊สเนี่ยเราจะมีทั้งหัวจุกตรงที่บริเวณกันระเบิด เขาเรียกว่ากันแรงดันเยอะเกินไปเพื่อวางระเบิดวางไอ้นั่นนะนะคะ สองก็คือมีเกวัดนะคะ แล้วก็มีจุดที่เป็นหลายๆข้อต่อที่เป็นลักษณะท่อเหล็ก จริงๆ ถ้าจะเห็นระบบนี้จะเห็นส่วนใหญ่แล้วหนึ่งคือการวางระบบท่อแก๊สนะคะ จะเจออยู่ใน ระบบของโรงแรมนะคะ แล้วก็ภัตตาคารนะคะ เพราะว่ามันจะใช้มันจะใช้ถังแก๊ส อันนี้แค่วางตัวอย่างแค่สามนะคะ แต่จริงๆอ่ะเวลา standby เรา standby ที่หกนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำ standard เนี่ย ถ้า ยี่สิบ ถ้าเกิน ยี่สิบ ถังเนี่ย มันจะใช้อีกกฎเกณฑ์หนึ่งนะคะ ของของการเดินระบบท่อแก๊สนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือถือว่าระบบแก๊สระบบวาล์วหรือว่าระบบ safety อ่ะเราพยายามทำให้มีมาตรฐานที่สุดแล้วอะนะคะ เท่าเท่าที่สถานการณ์เราจะทำให้ได้นะคะ